สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเนื้อแดดเดียวติดมันครับ สูตรนี้เนื้อนุ่มเค็มกำลังดีทำง่ายแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยหรือจะทานกับน้ำพริกแจ่วบองแบบนี้ก็เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นเนื้อวัวติดมัน 1 กิโลกรัม daddy เลือกเป็นเนื้อส่วนท้องนะครับ เนื้อส่วนนี้ก็จะมีมันแทรกแล้วก็เนื้อนุ่มด้วยนะครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่น 1 ช้อนชาครับ วันนี้เราจะตากด้วยมุ้งคอนโดนะครับ ข้อดีของมุ้งคอนโดก็คือป้องกันแมลงนะครับ แล้วก็สามารถตากได้หลาย ๆ ชั้นด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้มุ้งคอนโดเดี๋ยว daddy จะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะนำเนื้อเนี่ยมาหั่นให้เป็นเส้นยาวๆนะครับ โดย daddy จะหั่นตามขวางของลายเนื้อนะครับ เวลาเราทอดออกมาแล้วเนี่ย เนื้อก็จะนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวมากด้วยนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ daddy จะหั่นชิ้นหนาสักนิดนึงนะครับ เวลาเราทอดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มหนึบนะครับ แต่ถ้าเราหั่นชิ้นบางๆ เวลาทอดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความกรอบนะครับ เพื่อนๆก็เลือกหั่นได้ตามความชอบเลยนะครับ พอเราหั่นเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหมักเนื้อกันครับ อย่างแรกเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็นำเนื้อมาหมักได้เลยครับ พอเราใส่เนื้อลงไปแล้วเราก็ขยำคลุกเคล้าให้เนื้อกับน้ำหมักเนี่ยเข้ากันนะครับ ขยำประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ให้น้ำหมักเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อจนน้ำหมักเนี่ยมันแห้งเลยนะครับ พอเราขยำจนน้ำหมักแห้งเข้าไปในเนื้อแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปตากได้เลยครับ วันนี้ daddy จะใช้มุ้งคอนโดในการตากนะครับ ข้อดีก็คือตัวมุ้งคอนโดเนี่ยสามารถป้องกันแมลงได้นะครับ แล้วเราก็ตากได้หลายชั้นด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็นำเนื้อของเราเนี่ยมาวางเรียงในมุ้งคอนโดได้เลยนะครับ เราก็เว้นระยะห่างไว้สักนิดนึงนะครับ มันจะได้แห้งเร็วแล้วก็เวลาเก็บเนี่ยจะได้ไม่ติดกันด้วยนะครับ ถ้าแดดแรงๆเราตากแค่ 1-2 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะครับ หรือถ้าใครอยากเก็บไว้ได้นานๆ อยากให้มันแห้งกว่านี้ เราก็ตากทิ้งไว้ข้ามวันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็วางเรียงให้เต็มเลยนะครับ ถ้าเต็มแล้วเราวางชั้น 2 ต่อก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รูดซิปปิดป้องกันแมลงได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ตากทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง หรือไว้ทั้งวันได้เลยนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆจะนำไปหมักกับเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้นะครับ รสชาติเนี่ยจะออกมาเค็มกำลังดีเลยครับ พอเราตากเนื้อจนแห้งได้ที่แล้วนะครับ เราก็เปิดซิปแล้วก็นำมาเก็บใส่กล่องได้เลยครับ ตัวเนื้อเนี่ยเราสามารถเก็บใส่กล่องแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ เราจะทานตอนไหนเราก็นำออกมาทอดได้เลยนะครับ สูตรนี้เนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราก็ได้เนื้อทอดติดมันอร่อยๆมาทานกันแล้วนะครับ ข้อดีของมุ้งคอนโดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถตากไว้แล้วเราไม่ต้องมากลับเลยนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยก็จะแห้งทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ daddy ก็จะเก็บใส่กล่องปิดฝาแล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เวลาเราจะทานเนี่ยเราก็นำเอามาทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเนื้อที่ daddy เก็บใส่ตู้เย็นไว้1คืนนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยจะสีแดงสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วเนื้อเนี่ยแห้งกำลังดีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาทอดกันนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับ วันนี้ daddy จะใช้ใบมะกรูดซอยมาทอดด้วยนะครับ เราซอยให้ชิ้นหนาสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราตั้งน้ำมันให้ร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปทอดได้เลยครับ คนไปสักเล็กน้อยนะครับ พอใบมะกรูดเริ่มกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำเนื้อลงไปทอดได้เลยครับ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อจะดำแล้วก็สีไม่สวยนะครับ เราทอดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนไปเรื่อยๆจนเนื้อเนี่ยสุกเลยนะครับ ข้อดีของเนื้อติดมันเนี่ยเวลาเราทอดเนี่ยกลิ่นมันจะหอมมากๆเลยนะครับ เราจะทอดให้ด้านนอกเนี่ยมันมีความเกรียมนิดๆนะครับ มันก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ หรือใครอยากได้กรอบๆเนี่ยเราก็ทอดให้นานๆขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ พอเราทอดได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำมาจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เวลาเราจัดจานเสิร์ฟนะครับ daddy ก็จะโรยด้วยใบมะกรูดทอดนะครับ ช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เข้ากับเนื้อทอดได้เป็นอย่างดีเลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเนื้อแดดเดียวติดมันครับ สูตรนี้เนี่ยเนื้อเหนียวนุ่มกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็มีความเค็มความหอมของเนื้อด้วยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือจะทานกับแจ่วบองน้ำพริกปลาร้าเนี่ยอร่อยเข้ากันมากๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็เก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับ เพื่อนๆจะนำไปย่างหรือจะนำไปเข้าเตาอบก็ได้ความหอมอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครเคี้ยวไม่ไหวเราสามารถทอดเนื้อให้กรอบๆนะครับ แล้วก็นำสากเนี่ยมาทุบให้เนื้อแบนๆนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เนื้อนุ่มแล้วก็ทานง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ